สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทัชยะ เหลืองหิรัญ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จากโรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราไสยกระจ่าสิงหเสนีครับ